สวัสดีค่ะ พบกับช่องมุกกี้นะคะ วันนี้นะคะ มุกกี้นะคะ ก็จะพามาชิมไอศกรีมค่ะ ไอศครีมอะไรเอ่ย แมกนัมค่ะ ตัวนี้เป็นแมกนัมนะคะเอ่อ เป็นวานิลาเคลือบช็อกโกแลต แต่ว่าด้านในมีช็อกโกแลตอีกทีนะคะ ตัวนี้รู้สึกว่าเพิ่งเคยเห็นนะคะอ่ารู้สึกว่าจะเป็นตัวใหม่นะคะของ อ่าแมกนัมตัวนี้อ่าที่ออสเตรเลียอ่าที่รัสเซียนะคะไครเมียนะคะ ยังไงเดี๋ยวลองมาชิมกันเนาะ คลิปสีเขียวนะคะ ถ้าใครมาอ่ารัสเซียลองซื้อทานดูได้ไม่แพงนะคะ อืม อ่า <laughs> เมื่อเช้าคือมุกซื้อนะคะแล้วก็จะอืม ละลายนะคะ อืม อันนี้จะเป็น ลิสครีมนะคะลิสครีมหมายถึงว่าผสมเหล้าลิสนะคะเข้าไป ในเนื้อไอศครีมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลิสครีมก็คือครีมผสมเหล้าลิสนะคะ นิดนึงกลิ่นมันคล้ายๆลัมนะคะตัวนี้ รสชาติ ก็รูปลักษณ์แบบนี้นะคะ เหมือนแมกนัมทั่วไป แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ แมกนัมนะคะตรงนี้ โอเคเรามาชิมกัน อืม อืม ไม่หวานค่ะ อืม อืม texture อืม texture ดีเลยทีเดียวนะคะ อืม อืม Customer come Customer Why today you can see what
Спасибо.
อืม โอเค ถ้าใครมารัสเซียนะคะ ลองซื้อทานดูนะคะอืมแมกนัมที่รัสเซียนี่ก็รสชาติโอเคอยู่นะคะ ใช้ได้ อืม โอเคผ่านค่ะ อื เนื้อสัมผัสมันดีจริงๆนะ <laughs> คือดีกว่าเมืองไทยนะคะมุกคิดว่า เนื้อสัมผัสไอศกรีมที่นี่จะดีกว่าเมืองไทยมากเลยนะ มุกเป็นคนชอบกินไอศกรีมนะคะ ก็ทำไมมันแตกต่างไม่รู้เนาะเรากินแมกนัมที่เมืองไทยมันจะ texture มันจะแตกต่างกับที่นี่อะค่ะ เนี่ย มันเนียนมันนุ่มนะคะ ซึ่งมุกก็ไม่รู้ว่าทำไม เนาะ เอาเป็นว่าถ้าใครมารัสเซียลองซื้อกินดูนะคะ อ่ะแมกนัม ผสมริสครีมตัวนี้นะคะ ห่อสีเขียวนะคะ ตัวนี้มุกไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ เพียงแต่ว่าเอออันไหนรสชาติเป็นไงก็ลองมาพูดคุยกันเนาะ บ๊ายบาย ปากกาปากกา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบมุกนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องไครเมียรัสเซียหรือว่า อะไรของ ต่างๆของ ทะเลดำหรือต่างประเทศที่มุกจะไปไปไปแต่ละที่เนี่ย <laughs> ลองติดตามดูนะคะ ความสนุกมีแน่นอนค่ะ <laughs> บ๊ายบาย